สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับรถยนต์ Ford Everest เรามาดูกันว่าวันนี้เราจะพากันไปทำอะไรกับรถยนต์คันนี้ครับ ตามมาเลยครับ วันนี้เราจะมาแนะนำการถอดยางอะไหล่และประกอบยางอะไหล่กลับเข้าที่เดิมกันนะครับ ตามมาชมกันเลยครับ เรามาดูกันว่าอุปกรณ์ที่มากับรถมีอะไรกันบ้างนะครับ แม่แรง เครื่องมือประจำรถ อันดับแรกเราดึง ตัวยางที่ปิดรูออกนะครับ ใช้เหล็กท่อนสั้นนะครับ เสียบลงไป ใช้ตัวขัน นะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกา หมุนจนยางอะไหล่ ลงไปจนสุดนะครับ จนถึงพื้นเลย ตัวนี้จะเป็นตัวสลิงที่ ยึดยางอะไหล่ไว้นะครับ เราจะมีตัวเหล็กตรงนี้นะครับปลดตัวเหล็กตรงนี้ออก นะครับ แล้วก็นำยางอะไหล่ออกมา ตัวยางอะไหล่จะเป็นตัวล้อกระทะนะครับ ขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ตัวยางจะระบุ ลิมิตความเร็วมาไว้ที่วิ่งไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ วิธีเก็บยางอะไหล่ของรถยนต์ Ford Everest นะครับ เรานำตัวสลิง เข้าไปตรงกลางนะครับ แล้วก็ปล่อยตัว ล็อกล้อเข้าไปนะครับ แล้วเราก็มาหมุน ตัวด้านบนนะครับ ตามเข็มนาฬิกานะครับ เพราะว่าตอนที่เราถอดเรา หมุนทวนเข็มเนาะ เพียงแค่นี้ตัวสลิงก็จะยก ยางอะไหล่กลับขึ้นที่เดิม เราจะต้องคอยประคองยางอะไหล่ ไม่ให้ชนกับกันชนท้ายนะครับ อันนี้คือสุดเรียบร้อยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการถอดและเก็บยางอะไหล่ของรถยนต์ Ford Everest คันนี้ เพียงไม่กี่ขั้นตอนเราก็สามารถถอดยางอะไหล่ออกมาจากรถยนต์ได้แล้วนะครับ ครั้งหน้าเราจะมาทำอะไร ติดตามชมคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ